สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับในช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับผม วันนี้ก็มีของมาฝากน้องคิมออมด้วยนะครับ เป็นของคุณแหม่มนะครับ
เป็น ลงจากรถก่อนนะคะ
มะพร้าวถอดเสื้อนะครับผม นี่ครับให้
ให้พ่อใหญ่กับ
น้องคิมออมนะครับส่วนโอ้น้องคิมออมอยู่นู่นค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วครับส่วนพี่โอมครับกำลังจะมานะครับ
น้องคิมออมค่ะ
ไม่รู้จะไปไหนนี่
ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวครับ
โอ้น้องโอมจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินอาหารเที่ยงนะครับผมนี่
ครับ
สวัสดีเอฟ
จอดก่อนลูก
ซีหรือยังครับ
สวัสดีครับ
จอดก่อนลูกอืม
นี่ครับมะพร้าวถอดเสื้อนะครับผม
ให้พ่อใหญ่
ให้ให้เพียงหกลูกนะครับ ท่านบอกมานะครับหกลูกครับ
ให้พ่อใหญ่สองร้อยคะแนน
แล้วก็นอกนั้นก็ให้น้องคิมออมหมดเลยครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกครับที่น้องคิมออมแล้วก็พ่อใหญ่จะได้กินมะพร้าวถอดเสื้อนะครับผมนี่
อุ้ย โอมเออออมนี่ดูลูก อันนี้ของพ่อใหญ่ลูกนี่
อ่านี่ของพ่อใหญ่นะครับ
ไหนของพ่อใหญ่อยู่ไหน อยู่นี่เหรอ
ครับผม
อันนี้ของพ่อใหญ่วะ
ครับ ตอนนี้เราเราก็จะแวะมาบ้านก่อนนะครับขากลับไปก็จะเอาไปให้พ่อใหญ่กินนะครับผมมาคิมออมเปิดชิมกันสิพี่นุชน้องโอมชิมที่อร่อยไหมครับ
นานๆจะได้กินนะลูก
ครับนานจะได้กินมะพร้าวถอดเสื้อนะครับ วันนี้ก็ เอฟ ซี ใจดีนะครับผม
ขอบคุณหรือยังคะ ขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี หรือยังคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ากินให้ เอฟ ซี ได้ดูซิอร่อยไหมคะ
โอ้ทำไมนะสูงจังเลยเจ้า เจ้าลงมาก่อน เจ้าคืออยู่สูงแท้เจ้าลงมาก่อน
อร่อยไหมคะคิมออม
ยังไม่ทันยังไม่ทันจอ
ไหนดูสิหันหน้ามาสิทำไมปากแดงคะ
อ้าวทำไมปากแดงๆลูก
<laughs> กินน้ำแดงค่ะ
โอ้หนูกินน้ำแดง
โอ้กินน้ำแดงครับน้องออมกินน้ำแดงนะครับผม
โอ้ดีใจค่ะ
ดีใจครับนี่
อร่อยมากครับ
หมูมูครับน้องหมูมูครับ
หอมบ่ลูก
หอมครับ
หวานบ่หวานบ่
น้ำหายอะไรอ่ะ
ล้างครับ
หวาน อุ้ยหมูออกมา
หมูมูอยากกินด้วยนะครับ น้องหมาครับหมูมูครับอยากกินด้วยดีใจครับเห็นเจ้าของมาครับ
หอมไหมลูกหวานไหมไหนไหนให้แม่ ให้แม่ชิมบอกเดี๋ยวแม่ไปล้างมือก่อนตาไปตาเอ็มน้องออม
กินอร่อยไหมคะคิมออม
อร่อยค่ะ
ว่าอร่อย
เอาไปดูเอาช้อนมาให้ พี่ลูกเอาช้อนก่อน
วันนี้ก็น้องน้องออมกับพี่โอมแล้วก็พี่นุชวันหยุดนะครับวันนี้ครูให้ไปโรงเรียนนะครับ
ครับ
เพราะว่าโควิดโควิดระบาดรอบสองนะครับคุณครูเลยให้ไปโรงเรียนนะครับวันนี้ก็เลยแวะมาหาลูกๆนะครับผมแล้วก็ตอนเช้าก็ได้ไปช่วย ควานเสือควานสีนะครับ ส่งเจ๊ลำพูน เจ๊ไพบูลย์แล้วก็
คิมออมคะ ให้คุณยายด้วยลูก
พังสมบูรณ์นะครับ มา
ไหนไหมคุณยายลูกไปสิคะ
ที่บ้านควานเสือควานสิงห์เสร็จก็ เอฟ ซี ใจดีก็ท่านก็
โอ้น้องได้มากกว่าไม่ครับ
อยาก
โอ้ยทำไมให้เยอะแยะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเอฟ
ครับ
ซี นะคะที่เอามาให้กิน ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม
อายุมั่นขวัญยืนนะคะร่ำร่ำรวยรวยๆนะคะ
ยายดีใจ
ขอบคุณ
หวานหวาน
นะครับผม
ค่ะ
ไหมแม่
หวานเนาะ
อ่ะอ่ะ แบ่งให้มั่งไหม
หวานจังเลยค่ะ
หวานไหมคุณแม่หวานไหม
หวานค่ะหวาน
หวานนะครับคุณแม่ก็หวานนะครับ
โอ้ยหวานอร่อยจังเลย
คิมออม คิมออมคะ
อร่อยอร่อยหวานอร่อย
เอาไปให้คุณยายทวดด้วยลูก
ค่ะ
ให้คิมออมกินก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวพ่อไปให้คุณยายทวด
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยให้ตั้งเยอะแยะเลย เอฟซีใจดี
นั่นของพ่อใหญ่
เออ เอฟซีใจดีเออ
แบ่งแบ่งให้พ่อใหญ่ด้วย เดี๋ยวต้องขากลับเอาไปให้พ่อใหญ่ เพราะว่าเอา
แบ่งให้ผู้ใหญ่ด้วย
ครับ
อร่อย อร่อย
ขอบพระคุณ
โอ้ยหวานหวาน
คุณแม่มมากๆเลยนะครับผมที่ท่าน มีจิตใจ
กินเนื้อก็กินได้ลูก
เมตตาต่อครอบครัวพลายทองเงินของเรานะครับผม
แก้วนาน ไปกะละ
เราเรียนออนบัว น้ำพุ่ง โอ้น้ำอากินน้ำให้หมดก่อนลูกน้ำโอม
น้ำ
ดูพี่โอมาอร่อยมากเลยอร่อยแรง
ไม่คนป้านะกินด้วย
เอาเอาไปให้คุณยายทวดคุณยายทวดชอบมากเลยค่ะ
โอ้คุณยายทวดชอบมากเลย
ชอบมากเลยค่ะคุณยายทวด
เดี๋ยวให้น้องคิมอมให้คุณยายทวดครับผม
คุณยายคุณยาย
ก็จะให้น้องคิมออมนะคะ แบ่งมะพร้าวไปให้คุณยายทวดด้วยค่ะ
ค่ะ
ไปเลยค่ะคิมออมไปทางนี้ค่ะลูก ทางนี้ลูกทางนี้ คุณยายอยู่ไหมลูกคุณยายทวดอยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อ้าวคิมออมให้คุณยายทวดลูกบอกคุณยายทวดลูก
น้ำว่า
คุณแม่เอฟ ซี ให้มะพร้าวน้ำหอมมา
คุณแม่เอฟซีให้มะพร้าวน้ำหอมมาค่ะ
ครับตอนนี้ก็
นี่เอา
มาอยู่กับลูกๆก็
จะเอา มะพร้าวไปให้พ่อใหญ่แต่ว่า
ใช้เวลานานพอสมควรแล้วนะครับผม
ก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่า
ตอนนี้ก็ ยังไม่รู้เลยว่าจะได้เปิด
จะไปโรงเรียนวันไหน
เรียนวันไหนนะครับผม
ยังไงจะเรียนยังไงยังไม่รู้เลยตอนนี้ใช่ไหมลูก
พอ
คุณครูว่าให้ปิดถึงวันไหนคะ
วัน
มัน
วันที่แปด
วันที่แปด ก็ต้องรอรอ รอดูอีกว่าจะเรียนยังไงนะคะตอนนี้
ครับ
ช่วงโควิดด้วยค่ะ
น้องคิมออมก็อ้อนอยากจะไปด้วยนะครับ
ก็ยังไม่รู้เลยลูกว่าจะจะเรียนยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะมาอีกนะคะ วันนี้จะเอามะพร้าวไปให้พ่อใหญ่ก่อน
ครับ ก็จะเอามะพร้าวมาให้พ่อใหญ่ด้วยนะครับหกลูกนะครับผมที่ซี
นี่ของพ่อใหญ่
ท่านบอกมานะครับผม ไปกันเลยครับคุณแม่ครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เพื่อเอามะพร้าวถอดเสื้อมาให้ผู้ใหญ่กินนะครับผมเป็น ของผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมคุณแหม่มนะครับให้ผู้ใหญ่กินนะครับผมนี่ก็ เป็นครั้งแรกครับที่พ่อใหญ่จะได้กินนะครับผมก็ลองเลยครับขอกินเลยนะครับผมเป็นครั้งแรกของพ่อใหญ่ที่ได้กิน มะพร้าวถอดเสื้อนะครับผมมาดูว่าพ่อใหญ่ จะกินเป็นไหมครับ
<chuckles>
เอาพ่อใหญ่ทักมาก่อนสวัสดีครับ เอฟ ซี หน่อยโอ้ครับ อร่อยอร่อยครับอร่อยโอ้อร่อยเลยครับผม
เอา
อะไรครับผม
เอาไม่ได้ให้ออกจาก
กินเลยครับผมกินเป็นลูกเลยครับผม ครับ
เอาไหมแกะออกให้พ่อใหญ่กินอร่อยอร่อยหน่อย
อ๋อ
ควานเลน <chuckles>
ใช้กลัวก็ก็แตกก็แตกน้ำแตกครับนี่ครับแน่นครับผมนี่นี่ครับครับแน่นครับ
ไหนแน่นไหม
อ่า
นานแน่ <laughs> เนาะ
เอาพ่อใหญ่นะ อ่า
เพราะว่าอ่อนนะคะพ่อใหญ่ก็กินได้ทั้งลูกค่ะแต่ว่าก็
ครับผม
ให้พ่อใหญ่กินแบบ
กินง่ายหน่อยนะครับลืมไปครับเมื่อกี้ครับ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรแก้ตัวมาครับผม
ไง <chuckles>
เอาพ่อใหญ่ กรอบๆครับนี่หวานเลยครับนี่ อ่า
ควานเลนก็ไม่เคยให้พ่อใหญ่กินนะคะครั้งแรกค่ะให้พ่อใหญ่กินทั้งลูกเลยค่ะ
อ่าพ่อใหญ่นะ โอ้ดีคงจะอะไรโอ้น้ำ น้ำมะพร้าวเตกเลยครับ
อ่า แต่งหน้า
โอ้อร่อยครับอร่อยครับ
แต่งหน้าอยู่บ้านทุกวันเลยนะพ่อใหญ่นะ <chuckles>
ออกไหมหลุดออกไหมนี่
ก็เอาช้อนแกะออกก็ได้ อืมพ่อใหญ่
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นครับ โอ้โหนะครับ อ๋อ ครับโอ้อร่อยเลยครับ
เจ้าป้อนปากพ่อใหญ่เลยก็ได้
สามลูกแล้วครับผม โอ้ เอาไปครับ อืมโอ้โหเอากินน้ำหน่อยลองคอหน่อยครับ
<chuckles>
กินน้ำหน่อย น้ำมะพร้าวหอมหอมปูนกินครับผม ติดใจครับพ่อใหญ่ ใจติดใจนะครับผม เอ้า นิ่มๆเหมือนไข่เลยนะครับผม
อันนี้เขาสุดท้ายขอ น้ำไว้ให้หน่อยลูกสุดท้ายแล้ว
ฮะ เอาน้ำไว้ อ๋อยังไงเนาะ
เอาพ่อใหญ่กินเลยพ่อใหญ่เลนงงค่ะ
อ๋อ
แม่บ้านว่าจะขอส่วนแบ่งจากพ่อใหญ่หน่อย
อ่าให้พ่อใหญ่ไปครับผมมานี่ โอ้นิ่มเลยครับพ่อใหญ่กินดีมากเลยครับผม หมดแล้วนะครับ หกลูกครับหมดแล้วแป๊บเดียวครับผม ขอบคุณครับหรือยังครับขอบคุณครับหรือยังครับก่อน ครับผม ก็ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างมากนะครับผมที่รักและเอ็นดูเพจถึงของเรานะครับผมก็ ไม่มีอะไรจะตอบแทนท่านนะครับผมมีแต่ คำอวยพรนะครับผมในปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ท่าน มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงการงานเจริญรุ่งเรืองครับ มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองครับผม จากคลิปนี้ก็ อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม คลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับยายขอบคุณครับก่อนเดี๋ยว ครับก่อน อ่าครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ